รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้กับ Garmin Edge สอง ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่รุ่นใหม่เข้าไปเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ชาร์จไฟ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย นี่นะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ถอดสายชาร์จ นี่นะฮะ ก็ทำงานด้วยพลังงานแบตเตอรี่ สัญญาณ จี พี เอส ขึ้นเต็มแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็ปุ่มเลื่อนลงนะครับ History นะครับ นี่นะฮะ ก็ทำงานได้ตามปกติ ปุ่มตกลงนะครับ เลื่อนลง ย้อนกลับนะครับ ปิด อันนี้เปิดไฟนะ อันนี้ปิดไฟหน้าจอนะครับ เปิดไฟหน้าจอ นี่นะฮะ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ตรงนี้เชื่อมต่อสายชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ นี่นะฮะ กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการ ใช้แบตเตอรี่สดใหม่ทุกก้อนนะครับ ขอบคุณมากครับ